สวัสดีค่ะ I am Nami วันนี้นามิก็จะมารีวิวเยลลี่ฟีดากับกล่องสุ่ม ห้า บาทค่ะ นี่เลยกล่องประมาณนี้แค่ ห้า บาทเองนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ฟีดาที่นามิสั่งมานะคะ เพราะนามิอยากกินมากเลยก็เลยลองสั่งมาดูนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวกับเยลลี่ฟีดาก่อนเลยนะคะ แกะกันเลย ฟึบอืม หอมเบอร์รี่มากเลยค่ะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมสี สีเขียวก่อนเลยค่ะ ฟึบ อันนี้จะเป็นเยลลี่ฟิตได้นะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลย อืม มันกรอบมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็กัดไปแล้วมันก็ละลายในปากเลย อร่อยมาก มันหอมเบอร์รี่มากเลยค่ะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาชิมสีแดงกันค่ะ อืม สีแดงออกสตรอเบอรี่นะคะทุกคน อร่อยมาก ต่อไปเราจะน่าจะลองสีฟ้ากันเลย โอ้ยติดเหมือนกับสีแดง นี่นะคะสีฟ้า อืม สีฟ้ากรอบมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปสีชมพูค่ะ นี่เลย อุ้ยน้องแอบรูปร่างเหมือนเยลลี่หนอนนะคะทุกคน อืม อร่อย สีชมพูหอมมากเลยของคนเนี่ย เราเหลือแค่สีม่วงที่ยังไม่ได้ชิมนะคะ งั้นก็มาชิมสีม่วงกันเลย นี่เลย นามิเดาว่าสีม่วงน่าเป็นรสองุ่นนะคะทุกคน เนี่ย อืม สีม่วงอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปเราก็จะมารีวิวกล่องสุ่มกันเลยนะคะ กล่องสุ่มห้าบาทนะคะ มันแค่ห้าบาทแต่มีก็เลยจัดมาเลยสี่กล่องนะคะ แล้วมันก็มีสีสีนะคะ สีแรก กล่องแรกสีส้มนะคะ กล่องที่สองสีฟ้าออกฟ้ามิ้นท์หรือว่าสีเขียวนะคะ ต่อไปนี่เขียวเลย เป็นรูปหมีแพนด้าด้วยทุกคน ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ เรามาลองแกะกล่องไหนกันดี เกาะแกะกล่องไหนก่อนดีคะ ซื้อ กล่องสีเขียวก่อนเลย ทุกกล่องมันก็จะมีเทปกาวติดไว้ให้ตรงนี้นะคะ เออ แกะไม่ออกค่ะ นี่ออกแล้วค่ะ โอ้เหนียวมาก นี่เลย มันก็จะเป็นแบบพับอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะเปิดขึ้นมาเลย เทออกมาข้างในนะคะ ว้าว เป็นกำไลค่ะทุกคน นี่เป็นกำไลสองสีนะคะ นี่เลย สวยมาก เสร็จแล้วเรากล่องต่อดีค่ะทุกคน จำจีมาเสียกล่องแกะทอหน้าบ้านทอเรื่องสีม่วงค่ะ มีเทปกาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แกะยากเหมือนเดิมค่ะ เทปกาวหรือหนังยางอะทุกคนดูดิ เหนียวมาก แล้วก็มาแกะเลยนะ ไม่จะให้ทุกคนดูก่อน เอาแล้วนะ เสียงมันดูเป็นแบบของชิ้นเล็กๆนะทุกคน ลูกข่าง เป็นลูกข่างค่ะ เอาไม่ยอมหล่นนะ ปิวหมดแล้วค่ะ มีอีกไหม หมดแล้วนะคะ กล่องนี้ได้ลูกข่างมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนะคะ อ้าวติด ได้ลูกข่างมาห้าอันนะคะ เดี๋ยวมันก็จะลองเล่นให้ดู นี่เลย เราสามารถเอามาแข่งกับเพื่อนได้นะคะ แบบใครจะหยุดหมุนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ เอา น้อง น้องไม่หมุน นี่ ว้าย นี่เลย แล้วก็จะมาวางเรียงกันตรงนี้เลยนะคะ กล่องต่อไปเหลือสองกล่องนะคะ อืม กล่องไหนดี เอากล่องนี้ก่อนดีกว่า เทปกาวแกะยากเหมือนเดิมนะคะ โอ้ของนี้ขาด เทปกาวขาดดีมาก เออ อืม นี่เลย แกะออกมาเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะเปิดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน เสียงมันดูมีหลายชิ้นอีกแล้วค่ะทุกคน หรือว่า มันจะเป็นลูกข่างอีก ไม่แน่นะคะ ให้คุณผู้ชมดูก่อน มันเป็นอะไร เราลองจะมาดูกันนะคะ เทออกมา แหวนทุกคน อุ้ยเป็นแหวนหลากสีด้วย หูได้เยอะ หมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้แหวนสีเขียว สีส้ม สีม่วง สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีส้มมาอีกหนึ่งอัน รวมกันเป็นหกอันนะคะ นี่เลย สีชมพูก็จะเป็นลายหมีแพนด้านะคะทุกคน สีเขียวเป็นลายไอติม สีส้มเป็นลาย นาฬิกานะคะทุกคนเนี่ยมันจะมีเลขอยู่ ต่อไปสีม่วง นามิไม่แน่ใจว่าเป็นแว่นหรือเปล่านะคะ สีม่วง ต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองรูปพระจันทร์ค่ะ สีส้มเป็นรูปโบนะคะทุกคนนี่เลยน่ารักมาก เราก็จะวางวางเรียงกันเลย น่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะมิลองใส่ ใส่ได้ด้วยค่ะ ใส่ครบมันมีหกอันใช่ไหมแล้วก็ใส่ครบห้านิ้วเลย แล้วก็ใส่อีกนิ้วหนึ่ง แบบ ค่อยไม่ต้องใส่นิ้วโป้งก่อนนะคะทุกคน นี่ สวยไหมคะทุกคน นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเปิดกล่องสีส้มเลย เป็นกล่องสุดท้ายนะคะ แต่ว่า วันนี้เนี่ยตั้งแต่ทั้งดูมาเนี่ยยังไม่ได้ของซ้ำกันเลยนะคะ สีส้มขออย่าซ้ำกันเถอะ เสียงมันดูมีหลายอันอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็มาแกะกันเลย ชึบ พึบ แกะยากมาก ว้าย อืมแกะยากมากเลยค่ะ เขื่อ ออกแล้ว คืออะไรอ่ะ เราก็จะมาลองเทเลยค่ะ มาเก็บค่ะ ว้าย หมดยัง หมดแล้วมันเป็นหมากเก็บนะทุกคนนี่เลย เราเอามาเล่นเป็นหมากเก็บโอ้ยออกไป ไป เรามาเล่นเป็นหมากเก็บหรือว่าเราเอาต่ออย่างนี้ได้นะคะทุกคนนี่ เออต่อยากต่อเย็น นี่เลยแล้วก็ต่อเป็นโซ่ยาวๆเลย อืม แอบต่อยากนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยช่องมันเล็กมากเลยค่ะ โอ้ เออ นี่เลยหรือว่าจะเล่นเป็นหมากเก็บก็ได้นะคะ นามิไม่เชื่อหมากเก็บนะคะทุกคนก็ นี่เลยเราก็จะมากองรวมกันไว้ตรงนี้ นี่คือทั้งหมดของที่ได้มานะคะนี่เลย สรุปกล่องสุ่มห้ากล่องนะคะ วันนี้เราเป็นโชคดีมากเลยค่ะได้ของไม่ซ้ำกันเลย อีกอย่างนะคะ กล่องมีประโยชน์มากเลยนะคะ ก็คือเราสามารถ แพ็คเป็นของขวัญให้เพื่อนได้ด้วยนะคะนี่ น่ารักมากเลย สีกล่องแต่ละสีก็น่ารักมากเลยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นามิด้วยนะคะ บ๊ายบาย